และนี่คือแบตเตอรี่ หก เอส ของเราครับผม แบตเตอรี่ หก เอส ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ช่างครับ เหมือนกันหมดก็คือจะใช้สาย balance แบบนี้ครับ และนี่คือสาย balance ที่ผมจะทำการเปลี่ยนใหม่ครับ ที่ทำคลิปวิดีโอนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะบอกวิธีเปลี่ยนสาย balance แบตตัวนี้ด้วยตนเองครับ เพราะว่าใช้ไปนานๆแล้วสาย balance มันจะชอบขาดในแบบนี้ครับ อันนี้ลูกค้าก็ใช้มาเยอะแล้วก็ต่อแล้วต่ออีกครับ ก็วันนี้ก็เลยอยากจะมาเปลี่ยน วิธีเปลี่ยนก็มีอยู่สองแบบครับ ก็คือตัดตรงนี้แล้วก็เปลี่ยนหรือจะแกะแบตเตอรี่ออกก็ได้ครับ แกะที่หุ้มแบตออกแล้วก็เชื่อมที่ตัวบอร์ดเลย แต่วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีที่ไม่ต้องแกะตรงนี้ออกแล้วกัน เอาเป็นเชื่อมตรงนี้แล้วกัน เพราะฉะนั้นสาย balance มันก็จะมีสีของมันก็คือสีแดงครับ เพราะฉะนั้น อยากให้ทุกคนตัดทีละเส้นครับ ไม่ใช่ว่าตัดทีเดียวหมดเลย เพราะถ้าตัดทีเดียวหมดมันจะช็อตครับ เพราะว่าสายทุกสายมันมีไฟครับ โอเค เมื่ออธิบายแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกัน เราจะเริ่มจาก สายสีแดงก่อนครับ ถ้าทุกคนซื้อสาย balance ไปก็จะเป็นแบบนี้ครับ นับจากขั้วตรงนี้ก็ได้ครับ นี่ขั้วตรงนี้ดูเห็นไหมครับ มันจะมีขั้วตรงนี้ครับ ขั้วตรงนี้ เพราะนั้นขั้วต้องอยู่แนวเดียวกันแบบนี้ครับ แล้วก็เริ่มจากเส้นที่หนึ่งครับ นี่เส้นที่หนึ่งครับ เราก็จะไปต่อตรงนี้ครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทำการตัดสายตรงนี้ก่อน เพราะว่าพอดีสายตรงนี้มันยาวไป โอเค เดี๋ยวผมจะเริ่มทำการตัดตรงนี้เลย โอเค ตัด โอเค ตัดปึ๊บ อันนี้ตัดทีเดียวได้ อันนี้ตัดทีเดียวได้ ครับ ตัดเข้าไป เดี๋ยวผมจะทำการ ปอกแล้วก็เดี๋ยวบัดกรีทีละเส้นกันครับ โอเค ชมคลิปกันยาวๆไปครับ ผมก็จะปอกแบบนี้ครับ ปอกไปแบบนี้ครับ ปอก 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 ปอกสายครับ เดี๋ยว เดี๋ยวบัดกรีตะกั่วเข้าไปก่อน โอเค เดี๋ยวอาจจะไม่ถนัดบ้างพอดีต้อง ถ่ายคลิปด้วยครับ ก็จะ เอา ครับ จิ้มตะกั่วเข้าไปแบบนี้ครับ โอเค จิ้มเข้าไปทีละเส้นครับ โอเค จิ้มจนเสร็จทั้งหมด เจ็ดเส้น และตอนนี้ผมได้ทำการ บัดกรีตะกั่วไปที่ปลายสายทั้งหมดเจ็ดเส้นแล้วครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่เส้นแรกเลยครับ คือเส้นซ้ายสุดครับ หรือขวาสุดนี่เองก็คือเส้นสีแดงครับ เราจะจิ้มเส้นสีแดงเข้าไปใส่ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวลืมท่อหดครับ เดี๋ยวตัดท่อหดก่อน โอเค ใส่ท่อหดเข้าไปในนี้ครับ โอเค เราจะจิ้มเข้าไปแบบนี้ครับ โอเค ได้แล้วหนึ่งเส้นครับ สีแดงครับ ตอนนี้สีแดงห้ามให้สายทุกเส้นมาชนกันนะครับ โอเค ไปเช็คครับ เรื่องที่หนึ่ง โอเค ต่อไปเราก็จะมาตัดเส้นที่สองครับ นับ นับจากตรงนี้ไปเรื่อยๆครับ เผื่อลูกค้ายังไม่รู้นะครับ คนรู้แล้วก็ดีไปครับ อันนี้ทำให้คนที่ยังไม่รู้ครับ เผื่อต้องการทำเองด้วยตัวเองครับ นี่ตัดไปต่อ พอดีอันนี้เส้นมันขาดอยู่ค่อนข้างลึกผมก็เลยปอกลึกๆหน่อยโอเค ต่อไปครับก็ทำต่อครับจิ้มตะกั่วเส้นที่สองครับเราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับจนครบเจ็ดเส้น โอเคพอครบเจ็ดเส้นก็เสร็จสมบูรณ์โอเคเดี๋ยวผมขออัดคลิปยาวๆหน่อยครับ จะได้ดูกันเห็นชัดๆเส้นที่สองต่อไปก็เป็นสีแดงเลือดหมูครับผมก็จะเอาท่อหดใส่ไปที่สีแดงเลือดหมูครับ โอเค ใส่เข้าไป จิ้ม หวังว่าคงเข้าใจนะครับอันนี้ทำให้ดูกันเห็นๆเลยโอเคจิ้มเสร็จปุ๊บก็ใส่ท่อหดไว้โอเค ลนไฟแช็กป้ายครับ โอเค ต่อไปครับตัดตรงนี้เส้นที่สามครับต้องตัดทีละเส้นครับ โอเคถ้าไปตัดรวมทั้งหมดเลยเบื้องต้นครับที่ผมบอกไปก็จะช็อตครับ โอเคตัดตรงนี้ออกโอเค ก็เชื่อมตะกั่วครับเชื่อม โอเค เชื่อมเสร็จปุ๊บก็ดูเส้นที่สามครับต่อไปเป็นสีฟ้าครับโอเค ดึงสีฟ้ามาครับตัดท่อหดใส่ครับ โอเคใส่สีฟ้า เชื่อมสีฟ้า ทำไม่นานประมาณ ไม่กี่นาทีหรอกก็เสร็จแล้วถ้าคล่องๆครับโอเค ครับ จัดไป ล้นท่อหดโอเคต่อไปเส้นที่สี่ ครับอย่าสลับสายถ้าสลับสายคือจบเลย ถ้าสลับสายต้องเอามิเตอร์มาวัดโวลต์ทีละเส้นเดี๋ยวอันนั้นมันก็จะค่อนข้างยากขึ้นไปหน่อยนึงครับอันนั้นเดี๋ยวไว้ปรึกษาช่างดีกว่าครับ ถ้าจะทำเองก็ได้เดี๋ยวว่างๆจะอัดคลิปวิดีโอให้ครับแต่มันจะค่อนข้างนานหน่อย มันจะละเอียดกลัวทุกคนจะไม่ดูกัน ครับต่อไปเป็นเส้นที่สี่ครับเป็นสีเขียวเห็นไหมครับโอเคก็ไล่จากสีเขียวไป ครับ อันนี้ผมจะทำให้เห็นชัดๆเลยครับโอเคจะไม่ไม่ต้องตัดต่อคลิปอะไรมากครับ ก็ให้มันเชื่อมได้เลยโอเคให้มันติดกันโอเคสีเขียว เสร็จปุ๊บ ไปครับ ใส่ทั้งหมดป้าย ไฟแช็กลนเหมือนเดิมครับเนี่ยทำทีละเส้นแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ โอเค ดูไว้แล้วกันครับต่อไป เส้นที่ห้า โอเค อยากให้ทุกคนทำเองได้ครับเวลานั้นจะได้ช่วยเหลือตัวเองได้ที่บ้านเลยคอย สั่งอะไรไปอย่างเดียวโอเค ครับเริ่มที่ที่ห้าครับ ตัดท่อหดต่อไปเป็นเส้นสี นี่สีเหลืองครับจากเขียวแล้วก็ไปเหลืองครับ โอเคสีเหลืองจัดไป ใส่เข้าไปครับ ถ้าทำคล่องๆก็แป๊บเดียวครับ ถ้าถ้ามันไม่ได้แกะแกะที่แพ็คแบตออกนะก็แป๊บเดียวโอเคอันนี้ไวไปหน่อยเอาออกก่อนเชื่อมใหม่ปึ๊บ โอเคใส่เข้าไปได้ต่อ เสร็จปุ๊บก็ลนไฟแช็กเหมือนเดิม ครับ โอเค ต่อไปเส้นรองสุดท้ายครับ ตัด ค่อยๆตัดทีละเส้นครับ นี่เห็นไหม จะได้ไม่ช็อตกัน ปึ๊บ เราต้องมีเลยก็คือหัวแรงดีๆหน่อยครับ แล้วก็ตะกั่วดีๆหน่อย ท่อหดครับ โอเค ต่อไปครับ ใส่ ต่อไปเส้นที่หกเป็นเส้นสีขาวครับ นี่ก็ใส่สีขาวไป ปึ๊บ เกือบเสร็จแล้ว แป๊บเดียวครับ จะยาวนิดนึงคลิปจะได้ดูกันชัดๆเลย หกเสร็จปุ๊บ ใส่ท่อหดป้าย ครับ ลนไฟครับ โอเค ต่อไปเส้นสุดท้ายครับ ใส่ตัดปึ้ง ปอก ใส่ท่อหด โอเค คลิปนี้ผมไม่ได้เร่งเวลานะครับ ก็ดูให้เห็นเลยว่ามันทำยังไงครับ ใส่ท่อหด เส้นสีดำ โอเค ใส่ไป ปึ้ง ครับ เชื่อม เส้นสุดท้าย หัวแรกต้องดีครับ ตะกั่วต้องดีครับ ล่น โอเค เสร็จปุ๊บก็ โอเค เอา อันใหญ่มาหุ้มอีกทีนึงก็ได้ ปึ๊บ นะ หุ้มไป หุ้มเสร็จปุ๊บก็ลนไฟครับ เอาเป็นไฟฟูก็ได้ครับ ปึ๊บ โอเค ลนเสร็จปุ๊บก็เสร็จแล้วแบบนี้ แล้วก็ลองวัดแบตดู ครับ เช็คแบตว่าครบไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอเค ครบทุกเซลล์ นี่ก็จะได้สาย balance ที่เปลี่ยนเสร็จสมบูรณ์แล้วครับ อันนี้คือแบต หก เอส นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาแบตสองก้อนนี้มาแพ็ครวมกันอีก นี่คือวิธี เปลี่ยนสาย balance ครับผม โอเค สวัสดีครับผม